สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาเจอกับครูมีนอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูมีนก็มีกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์นะคะ มาให้เด็กๆได้ทำกัน เด็กๆอยากรู้ไหมเอ่ยว่าวันนี้ศิลปะสร้างสรรค์ที่คุณครูมีนเอามาให้เด็กๆทำนั้นคืออะไร เป็นการหยดสีนะคะ แล้วเป่าด้วยหลอดนะคะ เรามาดูอุปกรณ์กันเลยนะคะ 1. สีนะคะที่คุณครูมีนและคุณครูปลาเตรียมไปให้เด็กๆนะคะ 2นะคะ หลอดนะคะ หลอดดูดนะคะ 3. จานใส่สีนะคะ ถ้าเด็กๆไม่มีจานใส่สี เด็กๆใช้ขวาขวดก็ได้นะคะ 4. ก็คือใบงานที่คุณครูมีนและคุณครูปลาเตรียมไปให้เด็กๆนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปทำกันเลยค่ะ
ก่อนที่เราจะเป่าสีนะคะ ให้เด็กๆเอาสีนะคะ มาหยดก่อนนะคะ แล้วก็เป่านะคะ เราเปลี่ยนสีไปได้เรื่อยๆเลยนะคะเด็กๆ
ใบงานของครูมีนก็เสร็จไปแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมไปทำตามคุณครูมีนกันนะคะ เมื่อเด็กๆทำแล้วเด็กๆอย่าลืมอัดคลิปส่งมาให้ครูมีนกับครูปลาดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครูมีนก็ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ